อ่ะขอกองเชียร์เทศบาลตำบลเมืองชุมครับ ครับชื่อทีมว่าแม่บ้านตำบลเมืองชุม
นำโดยคุณเกสรบุตรบุญนะเจ้ามากับงานเพลงกาคาพริกนะเจ้าแล้วก็ผู้หญิงหน้าเงิน
ครับ ครับ ครับซึ่งตั้งชื่อทีมนี่คือบ่ฮือไผ่มาจีบแล้วเนาะ
เจ้า
แม่บ้านนี่หวะ <laughs> นะครับให้งดจีบนะครับซึ่งวันนี้นะครับผู้ที่จะผู้เข้าประกวดนะครับรำวงย้อนยุคประกอบไปด้วยสิบท่านนะครับท่านแรกคุณเกษรบุตรบุญนะครับคุณศรีพันธ์แก้วคำคุณสัญญาทองจรัตน์นะครับคุณกัญญพัฒน์สอนจิตจักรนะครับคุณนิตยาบุญปลู
และตามไปด้วยเอ่อตามไปโดยนะเจ้าคุณบัวเขียวชาวนาเจ้า
ครับ
คุณปาจรีพุทธวงศ์คุณชวนชมวงม่านคุณทองสุขนาแพรและคุณอารีเพตราเจ้าทั้งหมดสิบสาวงามที่กำลังจะขึ้นมาบนเวทีเจ้า
ครับผม ครับวันนี้มีทั้งชุดสีเหลืองสีส้มเนาะ <laughs> สวยงามนะครับแต่ละทีมสวยงามกันทั้งนั้นนะครับวันนี้เดี๋ยวสักกรรมเขาจะได้ถ่ายรูปกันนะครับด้านหน้าเวทีได้เลยนะครับและก็กองเชียร์นะครับอย่าลืมครับพวงมาลัยนะครับห้าสิบบาทครับพวงละห้าสิบบาทสามารถที่จะเอามาฮื้อนะครับเป็นกำลังใจให้กับทางด้านผู้เข้าประกวดนะครับสำหรับทีมกันตัวนะครับ
พอไปตั้งหลุมนะเจ้าโอ้ยอย่ามางามงามเจ้า
ครับ
ทั้งสาวงามทั้งดอกไม้นะเจ้าละล้านตาเจ้าใจบดีนะขนาดเป็นแม่ยิงยังใจบดีนะเจ้า
ครับ ครับผมครับ เจบดีเนาะนะครับซึ่งทางด้านเทศบาลตำบลเมืองชุมนะครับนำโดยท่านว่าที่ร้อยตรีชยาพลอยแหวนนะครับพร้อมกับทางด้านคณะผู้บริหารนะครับ
เจ้า
ท่านสมาชิกสภาปกกำนันดวงจันทร์จันทร์คำก็มาเชียร์ <laughs> ทุกค่ำคืนนะครับวันผู้ขันบอกว่ามีการจองตั๋วไว้ละนะครับสำหรับอย่างบัตรเข้างานผู้จ่าลองไม้
เจ้าปัดฟรีกับเจ้ายัง
ครับครับถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยนะครับ
สิบนิ้วพนม ขึ้นเหนือศีรษะ ลูกจะขอยกมือไหว้พระ ทั้งคุณพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรม อีกทั้ง พระสงฆ์ลูกจะขอ จำนง จดจำเอาไว้ ขอให้คณะตำบลเมืองชุมของเรานี้ จงอยู่สุขดี ชั่วกาลนานเธอ
ช่วงหน้าสำหรับจะขอก็รีบขอนะฮะ โอ้ไม่บัวแดงแก้ม เจ้าฉันเจ็บเหลือใจ เคยมองตัวบ้างไหมไม่เคยชอบน้องมองกันหมดเมือง ผิวก็ดำเดาะใส่แดงคำผมผมเหลืองน้องอย่าโกรธเคืองก็คนข้างเมืองเลืองลือใช่ไหม แม่จึงแรงแก้มแดง บ้านอยู่แห่งคนใจ แฟนเคยมีบ้างไหมนับที่ชื่อร้ายควันใจบ้านดา สวยแย่จนจะจนละแม้การศึกษาบ้านนอก ของนาที่จริงโซภางามตาบาดใจ แจ่มละจริงๆยอดรักพี่ไม่อยากขอไกล นางกลางคงไม่ไหวนี่ใจเปลี่ยนพันวันละหลายสิบครั้ง หวานไม่กลัว แค่กลัวหัวใจจะพัง บางออกหลอกจังที่ยังรักจริงหญิงเดียวบาดนา โอ้ไม่กล้ากล้าปรี อย่าตุกติกไม่ควันตา ตัวจะดำก็หาที่ใจต่ำช้าจะดำเสียเมื่อไร ขอจับจอง คู่ครองสักคนได้ไหม รีบบอก ไวๆจะได้หาเงินและทองไปแต่งงาน แจ่มละจริงๆยอดรักพี่ไม่อยากขอไกล นางกลางก็ไม่ไหวนี่ใจเปลี่ยนผ่านวันละหลายสิบครั้ง หวานไม่กลัว แค่กลัวหัวใจจะพัง บางออกหลอกจัง ที่ยังรักจริงยิงเดียวบาดนา โอ้ไม่กล้าข้ามสี อยากตุกติกเลยควันตา ตัวจะดำก็หากไม่ใจตามช้าจะดำเสียเมื่อไร ขอจับจองเป็นคู่ครองสักคนได้ ไหมรีบบอก ไวๆจะได้หาเงินทองไปแต่งงาน อ้าวจะขอก็รีบขอกันจ้ามา กับผลงานเพลงนี้ครับผู้หญิงหน้าเงินจากไป ชื่นใจไหมจ้า พอข่าวว่าจะมาขอ เดินแม้เดินหัวรอนี่ละน้องผู้หญิงหน้าเงิน ไม่หน้าตาจุ้มจิ้ม รักพี่มันเป็นสนิมเหลือเกิน รักซื้อเดี๋ยวนี้ก็ซื้อด้วยเงินโทษจนเหลือเกินแล้วจะเอาเงินที่ใดไป ขอ โอ้คนใจร้ายหลอกรักที่ชายผิดหวัง ใจเอ้ยใจเธอคลั่ง ขาดความจำไม่น้องนางไม่ รอ จะเธอจะจนไม่สน เพราะพี่นี้มาคนจนบ่อสอ รักแทรกเพราะเงินมาแตกแยกต่อรักจึงไม่รอเพราะเรามันบานโอนาไม่อาย สิ้นทางห่างเหินเรียกหญิงและหน้าเงินแท้ๆเงินนั้นที่ของแน่ อกเป็นแผลรักเรียกกลับกลาย ไม่เด่นไม่ดีที่เป็น รักพี่น้องไม่ได้เป็นคุณนาย เพราะพี่นี้มีแต่เพียงร่างกายเสียดายเสียดายรักเรามาไปเขาไม่มีเงิน สิ้นทางห่างเหินเรียกหญิงหน้าเงินแท้ๆเงินนั้นที่ของแน่ อกเป็นแผลรักแปลกลับกลาย ไม่เด่นไม่ดีที่เป็น รักพี่น้องไม่ได้เป็นคุณนาย เพราะพี่นี้มีแต่เพียงร่างกายเสียดายเสียดายรักเรามาไปเขาไม่มีเงิน ต่อเรื่องช่วงนี้สำหรับกาภาคพลิกกันต่อเลยจ้ามา
ครับปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ